ก็สวัสดีครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะมีชอบนะก็ต้องมีไม่ชอบนะคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เราไม่ชอบในเจ้า D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab Four แม่เจ้า LDA สองพันยี่สิบ นะจะเป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ต้องรีบถ่ายนะครับเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วฟ้าก็ลั่นแล้วนะเราเสียวแปลบๆกันเลยทีเดียวเชียว นะก็สิ่งที่ไม่ชอบเลยนะในเจ้า D-Max เกรด LDA นะก็คือ เอ่อภายนอกเนี่ยเราชอบนะ อะไรดีล่ะ ก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์เนี่ยเราก็ชอบนะแต่ว่าที่ไม่ชอบก็คือพละกำลัง นะแรงม้าแรงบิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มันก็ มันก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันมันค่อนข้างที่จะถ้าเทียบกับ รีโวเอ้ย สองจุดสี่ เอ้ยอะไรพวกนี้การออกตัวอะไรมันค่อนข้างที่จะอืดหนืดเหนียวนิดนึงนะ แต่ก็สามารถ modify ได้นะก็ไม่ว่ากันนะมันก็จะบอกว่าไม่ชอบทีเดียวก็ไม่ได้นะไอ้เครื่องยนต์เนี่ย นะ โอเค สิ่งที่ไม่ชอบเหรอ อ๋อรู้แล้วนะครับนี่มาด้านท้ายแล้วนึกออกเลยนะ สิ่งที่เราไม่ชอบก็คือเหมือนกันเลยนะกับเจ้าตัว Highlander Z นะก็คือช่วงล่าง ช่วงล่าง นะใครซื้อตัวเตี้ยเนี่ยคอมเมนต์กันได้นะโอ้โหแข็งเหมือนกันเลย นะรู้สึกว่านุ่มกว่า Highlander นิดหน่อยเองนะ เดิมๆนะ เดิมๆที่ขับมาออกจากศูนย์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตึงตังอยู่พอสมควรเลยนี่ยิ่งไปใส่กล่องโหลดอีก กล่องโหลดหนึ่งนิ้วนะ โอ้โหแม่เจ้ายิ่งแข็งเข้าไปอีกนะบวกกับล้อสิบแปด ล้ออะไรวะโชเฟอร์อะไรนะ ต้องถามก่อนล้ออะไรนะคอสมิก ดีวันอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหแม่เจ้ายิ่งแข็งเข้าไปอีก นะช่วงล่างเนี่ยทำไปทำมานะแข็งกว่าเจ้าตัวถ้ายิ่งแต่งนะแล้วยิ่งไม่เปลี่ยนโช้คด้วย ยิ่งยัดล้อไอ้สิบแปดแต่งนี้ด้วยนะโอ้โหคนข้างหลังเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่เด้งแล้วก็แข็ง นะแข็งกว่า Highlander ไปเลยนะถ้าแต่งแต่ถ้าเดิมๆเนี่ย แข็งกว่า Highlander นิดหน่อย เอ้ยไม่ใช่สินุ่มกว่า Highlander นิดหน่อย นะแต่ถ้าไปแต่งเนี่ยแข็งเยอะมากแม่เจ้าฟ้าแลบแล้วนะเสียวซะเหลือเกิน นะ โอเคนะก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบนะปิดฝาโปร่งก่อนดีกว่า นะเดี๋ยวเอารถเข้าก่อนดีกว่า <laughs> กลัวฟ้าผ่า ก็นะ เดี๋ยวมาทำกันต่อเดี๋ยวเข้าโรงก่อน ก็สิ่งที่ไม่ชอบข้อต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็น พวงมาลัยก็แล้วกันนะ สิ่งที่ไม่ชอบนะก็คือ พวงมาลัย นะ พวงมาลัยเนี่ยรู้สึกว่ามันจะหนักนะ หนักกว่าเจ้าตัว Highlander มากนะครับ พวงมาลัยค่อนข้างที่จะหนักเลยแหละ นะมันไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ Highlander เนี่ยเบาเบานะ ไอ พอเป็นตัวเตี้ย ตัว cab four เนี่ย โอ้โหหนักมากนะรู้สึกว่าหนักแบบหนักหนักจริงๆครับหนักกว่ารีโวใส่ล้อสองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สี่หก อาร์ สิบหก อีกนะคุณคิดดูเดี๋ยวมันหนักจริงๆนะ ล้อเดิมก็หนักนะใส่ล้อแต่งก็ก็หนักนะครับ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะผมไม่ทราบจริงๆนะพวงมาลัยเนี่ยเขาเซ็ตมาต่างกันขนาดนี้เลยนะราวราวฟ้ากับเหวเลย D-Max เนี่ยเบาเบาจนเบาเกินนะไอ้นี่ก็หนักจนหนักเกินนะคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ใครใช้รุ่นนี้ ก็ลองคอมเมนต์ดูว่าหนักหรือเปล่า ต่อไปก็น่าจะเป็นเกียร์นะที่ไม่ชอบก็ยังสั่นนะ แอล ดี เอ เนี่ยยังสั่นนะแต่รู้สึกว่าสั่นน้อยกว่าเจ้าตัว Highlander Z นะ นะสั่นน้อย เปิดไฟอีกนิดสิ นะก็ยังสั่นน้อยนะนี่มีการสั่นนะ เป็นสิ่งที่ไม่ชอบนะก็คือมันสั่น นะแต่ shift feeling เนี่ยก็คล้ายๆกันนะน่าจะเป็นการออกแบบเหมือนกันนะ มันอาจจะฟิตหรือว่า ตึง กว่าเจ้าตัว Highlander นะแต่ก็ยังสั่นอยู่นะยังสั่นอยู่โชเฟอร์ยังรำคาญเลยนะ อ่าอีกอย่างหนึงก็แอร์ นี่แอร์เนี่ยช่องแอร์นี่ให้ดูช่องแอร์นะช่องแอร์จริงๆนะแค่นี้จริงๆ เหมือนกันเลยนะปัญหาก็คือแอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอ่อเย็นช้านะแล้วก็กระจายความเย็นได้ไม่ค่อยทั่วถึงนะยิ่งไม่มีแอร์หลังด้วยนะแม่เจ้าโอ้โหนี่รุ่นนี้ไม่มีแอร์หลังด้วยนะนี่ก็คือสิ่งที่เราไม่ชอบ นะช่องแอร์เล็กนะกระจายความเย็นไม่ทั่วถึงนะและแอร์ก็เย็นช้าด้วย นี่เป็นฟิล์มธรรมดาด้วยนะครับ รอบข้างแปดสิบด้านหน้าหกสิบนะ บอกได้คำเดียวร้อนตับแตกกันเลยทีเดียวเชียว นะ ก็เป็นสิ่งที่เราไม่ชอบในเจ้า D-Max Cab โฟร์ แอล ดี เอ สองพันยี่สิบ นะครับ โอเคนะก็สิ่งที่ไม่ชอบในเจ้าตัว D-Max หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ Cab โฟร์ นะ ก็จะประมาณประมาณนี้นะนี่มันมีกันชนให้นะ แต่มันมันถอดออกนะ มันน่าจะใส่ค้ำบาร์ในอนาคตนะ มันใส่ที่อยู่แล้วนะโชเฟอร์ ก็ประมาณนี้แล้วกันมั้งนะ สิ่งที่ไม่ชอบนะ ก็มาสรุปท้ายคลิปกันเลย นะครับ ครับสิ่งที่ไม่ชอบนะในเจ้า D-Max เอ่อ แอล ดี เอ นะ Cab โฟร์ สองพันยี่สิบ ตัวเตี้ยนะ ก็ หนึ่งเลยก็เครื่องยนต์เนี่ย <laughs> มันค่อนข้างที่จะไม่แรงนะ เอาตรงๆว่ามันไม่แรงเดิมๆมันไม่แดงไม่แรงอยู่แล้ว ไม่แดงคืออะไรนะ แล้วก็ช่วงล่างนะครับเครื่องยนต์ไม่แรงช่วงล่าง ช่วงล่างแข็งนะยิ่งแต่งยิ่งแข็ง <laughs> นี่มันใส่กล่องโหลดหนึ่งนิ้วก็แข็งเข้าไปอีกใส่ล้อนี้ก็แข็งเข้าไปอีกนะครับ ใส่โช้คก็ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะอันนี้ยังโช้คเดิมเลยแข็งจริงๆนะคนนั่งตอนหลังนั่งประตูตอนหลังเนี่ยแข็งนะเหมือนกันเลยกับ Z นะครับ เหมือน Hi-Lander Z เนี่ยเหมือนกันเลยนะเผลอๆแข็งกว่า ก็เทียบ feeling รถเดิม รถเดิม เดิมๆเลยนะไม่เปลี่ยนโช้คไม่เปลี่ยนล้อ ไอตัวเตี้ยจะนุ่มนุ่มกว่าตัวสูงกว่าหน่อยเดียวนะแต่ถ้าแต่ง ถ้าแต่งขึ้นมานะแข็งกว่าตัวสูงทันทีเลย นะ ต่อไปก็น่าจะเป็นภายในนะที่ไม่ชอบก็ พวงมาลัยหนักเกินนะครับหนักเกิน นะหนักเกินไป แล้วก็เกียร์ยังสั่นเลยนะเกียร์ยังสั่นอยู่ นะ โดยรวมก็ ประมาณนี้น่าจะเหมือนเหมือนกับเจ้า Highlander Z นะไปดูกันได้นะผมเคยทำแล้วเรื่องแอร์ไม่เย็นเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับ อาจจะเย็นเร็วกว่านิดหน่อยนะเพราะว่าหนึ่งด้วยก็อาจจะเป็นสีขาวนะมันไม่ค่อยอมความร้อนนะสีดำเนี่ย โอ้โหดูดความร้อนอมความร้อนนะก็อาจจะมีส่วน นะ นี่ผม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  ผมคืออะไรครับเนี่ยรีบไปไหนเนี่ยมืดแล้วนะ ก็ คันนี้นะติดฟิล์มเซรามิกนะต้องบอกก่อนเลยนะเซรามิกสะท้อนความร้อนอย่างดีนะกรองแสง ยู วี หาเหวอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะ ฟิล์มอย่างดีเลยนะ <coughs> รอบคันแปดสิบนะเซรามิกนะ ด้านหน้าหกสิบนะยังร้อนเลยนะไอ้นี่ฟิล์มธรรมดา ไม่เหลือนะร้อนแน่นอน นะครับไม่ร้อนหูร้อนหัวร้อนตาก็ ร้อนตัว <laughs> นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะน่าจะหมดแล้วแหละสิ่งที่ไม่ชอบถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะช่อง gun gulf ลูกชาวสวนด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม